ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับนกพงศกร เพิ่นบอกว่านี่คือการสร้างบุญใหญ่หอระฆังเสียงวิหค เสร็จเรียบร้อยแล้วสวยงามสวยงามพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยแล้วก็บอกอีกว่าการเฮ็ดบุญอาจจะบ่เห็นผลในมื้อนี้แต่เชื่อว่าข้างหน้าบ่เห็นในชีวิตของผู้ใดตกต่ำแน่นอน อนุโมทนาสาธุนำเด้อบอดนกเด้อเรื่องราวเป็นแบบใดปะจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกบักลาหนุ่มจิระนะครับ พี่น้องครับผมวันนี้อัปเดตเรื่องราวของบอสนกพงศกร บอสใหญ่จากหมอลำเสียงวิหคพี่น้องครับผมล่าสุดนะฮะบอกว่าเฮ็ดบุญใหญ่ใหญ่พี่น้องครับสร้างหอระฆังแล้วก็ใส่โลโก้แล้วก็มีตาของเสียงวิหคเลยพี่น้องครับผมซึ่งงานนี้นะฮะบอกว่าหอระฆังนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วสวยงามวิลีพี่น้องครับผมเห็นบอเห็นภาพบรรยากาศนั่นบอพี่น้องครับแล้วกับบอลนกบอกว่าจังสี่เลยนะฮะสวยงามเด้อครับพี่น้องหอระฆังเสียงวิหคนะฮะ สวยอีหลีพี่น้องครับผมเดี๋ยวเด้อจักสั่นวะตึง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 1 2 3 3สั่นแบบใหญ่ๆเลยพี่น้องครับผมที่นี่นะฮะย้อนกลับไปแน่บอสนกพงศกรออกมาว่าจังสี่พี่น้องครับผมเพิ่นออกมาบอกว่าจังสี่ หอระฆังเสียงวิหคนี่เนาะก่อนนั้นเด้อพี่น้องเด้อใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เกิดมาชาติหนึ่งภูมิใจในตัวเองและครอบครัวเสียงวิหคหลายหลายที่ได้มีโอกาสเป็นสะพานบุญผ้าพีผ้าน้องสร้างเพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาเพื่อวัดเพื่อพี่น้องเศร้าข้อใหญ่ บุญบ่สร้างปาฏิหาริย์ก็บ่เกิดมันแม่นคำผู้ใหญ่เพิ่นบอกอีหลีติดครับว่าซั่นนี่คือบอสนกวานะฮะ แต่ก่อนมีแต่เฮ็ดมีแต่สร้างด้วยใจบ่เคยหวังว่าสิได้อีหยังกลับมาทำด้วยใจบริสุทธิ์ แต่ก่อนลูกหลานกับผ้า แต่ก่อนลูกหลานกับพ่อหาได้บ่ได้มีชื่อเสียงหยังหลายทุกมื้อนี้ไปไสก็มีตั้งแต่คนรู้จักมีแต่คนรักคนเมตตา หรือว่าที่ลูกหลานได้มีอยู่มีกินเจริญก้าวหน้าทุกมื้อนี้ส่วนหนึ่งอาจจะมาเป็นจากผลบุญที่สร้างมากับเป็นได้การเฮ็ดบุญการทำบุญมันอาจสิบ่เห็นมื้อนี้มื้ออื่นแต่ มันบ่เฮ็ดให้ชีวิตของคนเฮาตกต่ำแน่นอนมันเพี้ยนทำออเดอร์น้องนุ่งเอ้ยว่าสารนี่คือเรื่องราวที่บอสนกพงศกรเพิ่นเอามาเว้าไว้พี่น้องครับผมหลังจากนั้นนะฮะก็มีคอมเมนต์มีคนมาแสดงความเห็นบอกว่าโอ้อนุโมทนาสาธุเด้อบุญใหญ่แอนอรดีก็บอกว่าสาธุนำเด้อจ้าว่าสั้นตัวพี่น้องครับผมเอามีตั้งแต่ผู้มาแสดงความคิดเห็นว่าบุญใหญ่อีหลีบุญครั้งนี้อนุโมทนาสาธุนำกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่ากันไปนะครับผมเอานี่คือ เรื่องราวของบุญพี่น้องครับผมเอามาฝากเอามาตอนกัน โดยเฉพาะสายบุญเนาะพี่น้องเนาะก่อนหน้านี้เห็นว่ามีแฟนคลับมี FC รวมถึงมีทั้งเงินเวลามาไล่หนาเวทีพี่น้องครับผมที่บอสนุกนะบอสนกนะฮะบอสนกแล้วก็บอสนุกแล้วก็ทีมงานเสียงวิหคนี่แหละพี่น้องครับผมเพิ่นรวบร่วมกันนะฮะจนไปสั่งหอระฆังเสียงวิหคนี่เสร็จเรียบร้อยแล้ววาสันพี่น้องครับผมเราก็ได้เห็นถึงความงาม ความยิ่งใหญ่สามสันแบบอลังการเลย ว่าสันพี่น้องครับผมเอาหนุ่มจิระสุดท้ายนี่ก็คือ อนุโมทนาสาธุบุญใหญ่น้ำเพิ่นด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะโอเคบอกมาตอนนี้แล้วพี่น้องครับผมเรื่องราวของบอสนกพงศกรนะฮะถ้าเกิดมีประเด็นยังอัปเดตเดี๋ยวมาบอกสู่กันฟังเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมกดติดตามช่องจิระเล่นด้วยนะจ๊ะเมื่อคลิปนี้แล้วมากดหัวใจกดไลค์และกดแชร์พร้อมกับแสดงความเห็นของมาแนกันแล้วกันนะครับทั้งหมดทั้งมวลกับรายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มจิระจิระเล่นจิระเล่ามาสิเวาสู่ฟังสวัสดีครับ